นายโดนเพื่อนมันบ้านฟาเตสนายโดนเพื่อนมันบ้านฟาเตสโดนยิงแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่ไหนไหนไหนอยู่เห็นไหมข้างหลังเนี่ยไหนไหน
ตอนนี้อยู่ในอุโมงค์ค่ายทหารนะอุโมงค์ค่ายทหาร
ผมอยู่ไหนผมอยู่ไหนผมอยู่ไหน
เวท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 แยกไปช่วยหน่อยเวทกับพี่จุกอะ
โดนอยู่ที่บ้านฟาเตส
แยกแยกไปช่วยนารอนหน่อยเวทเวทกับพี่จุกแยกไปช่วยนารอนหน่อย
บ้านอีเวทกันบ้านอีเวท
เอผมกำลังสวนไปผมมาจากล่างบ้านโคเอียปั๊มบ้านเรา
เฮ้ยมันอยู่เลเบลกันเยอะนะดามันเทสอยู่เลเบลกันเยอะนะตัวหลุดอ่ะ
ผมผมดึงเคสได้นะเคสใหม่ของผมน่าจะ
สารอยู่สุสานอยู่สุสาน
ไปไปช่วยนารอน
เฮ้ยเอาให้ได้นะ เอาให้ได้นะ ช่วยเพื่อนกันหน่อย
แซบเก่าแลบเอแซบเก่าผมโดนเทสลาไล่ไล่ช่วยเคส
สวนไล่เหรอนะ
เออมึงไปให้รอดสิมึงไปให้รอดสิ
เพื่อนมันญาติมัน
อยู่ไหนแล้ว
บ้านอีเวทบ้านอีเวท
จุกไปช่วยนารอนนะมึงอยู่ตรงนี้ไปนะ
พวกมันนะบ้านอีเวทพวกมันพวกมัน
ช่วยนารอนนะ
ซามาดาเซอามาดาเตอามาดาโตอาจามาดาเต
ทางได้บ้านอรอน
อามาดาเต
ไปพี่กำลังไปพี่ชลิฟผมกำลังไป
อามาดาโซ
ตอนอยู่ไหนผมอยู่สุสาน
อ่าหน้าบ้านอีเวทอยู่บนเขา
ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยทำไมเกมไม่ทำไมเกมพร้อมกันกันเยอะจังอ่ะอุ้มสามอุ้มสี่เลยเหรอ
มึงไหวมึงไหวมึงไหว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้อุ้มสับ
ทำไมเกมกันเยอะจังอ่ะ
พอแท็กพอพอ
บ้านอีเวทบ้านอีเวท
ไอพี่กำลังไปนารอนหน้าบ้านนี่เบรกกำลังไป
มาบ้านสามล้อ
ไอ้มาช่วย
เอาหน่อยดิเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
ช่วยนารอนตรงตรงพี่แก๊ปพี่ตีอยู่แล้วมึงมาช่วยนารอนดิ
ยื้อยื้อเพื่อนมันอยู่นะผมโดนเพื่อนไล่
มียาการอยู่
มึงจะยื้อทำไมมึงหนีสิมึงหนีให้ได้สิ
ใช่ใช่ผมหนีอยู่
มึงจะยื้อทำไมล่ะไอ้เหี้ยแค่แค่เพื่อนมันคันเดียวมึงหนีไม่ได้เนี่ยนะ
แล้วเนี่ยนรอน
ไปไปไปผมยิงตำรวจให้ละไปไปไป
ไม่ต้องเอายาการมาให้นะ
นารอนอยู่ไหนนารอน
แก๊ปอยู่นะ
หน้าบ้านอีเวท
มาแล้วนะหน้าบ้านหน้าบ้านนี่เบรกผมมาแล้ว
มันต้องกบแล้ว
หลังบ้านหลังบ้านอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยนาอยู่นารอนอยู่หลังบ้านนี่เบรกมาช่วยนารอนดิ
รอดแล้วขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
สวยครับนะสวยสวยสวยเก่งมากครับ
ผมจะเข้าบ้าน
เข้าบ้านนะแก๊ปจะเข้าบ้านแก๊ปจะเข้าบ้าน
อยู่บ้าน
ไปกันแล้วไปไปนารอนเคลียร์ทุกคนเจอกันบ้านนารอนเคลียร์
เฮ้ยฟังนะฟัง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  ตอนเนี้ยพวกมึงกลับบ้านมา กลับบ้านมาเล่นครบช่วยเพื่อนอย่างเดียวเว้ยกลับมา
ได้ครับลุงนะครับ
มาเล่นเล่นแถวบ้านเล่นแถวบ้าน
หน้าบ้านนะหลวดมาหน้าบ้านแล้วเว้ยหลวดเริ่ม
มารวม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 
มามาเจอกันบ้านเจอกันบ้าน
บัมอาวันอยู่กูบัมอาวันอยู่
คนที่อุ้มมึงอุ้มไปเลย ไม่ต้องมา
ซ่อมก็ตำรวจปั๊มเต็มเลย
กระดาษทะเลทรายมันเยอะนะกระดาษทะเลทรายมันเยอะ
ใช่มันเยอะมันเยอะ
มาบ้าน
นี่แล้วนี่แล้วผม
ไว้คนอุ้มอย่าไปนะกระดาษทะเลทรายอ่ะ
หาอยู่บนเขา
มึงมาบ้าน
เราช่วยเพื่อนแถวบ้านแล้วแล้วเล่นครบเพื่อนเอาเอาให้เออชัวร์
เฮ้ยตำกูตีตำรวจดิ
เล่นอยู่ในเมืองนะพี่
จ่าโดนตำรวจ
เรามีคนบ้าบ้านเรามีคนบ้าบ้านเรามีคนบ้า
เลย
มีมี
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บ้านแตกปะ
บ้านเป็นไงบ้านเป็นไง
นะผมอุ้มอยู่กำลังกลับ
อยู่นะ
ตีตำรวจหน่อยตีตำรวจหน่อย
อุ้มอยู่นะผมอุ้มอยู่ไปผมอุ้มอยู่จะเอ๋อแล้วนะจะเอ๋อแล้วนะ
ไปก่อนก็ได้เซิร์ฟเซิร์ฟจะเกมเหรอ
ดีไอ้มาดี
ไปเกมไปเกมไปเกม
ไปเลยไปเลยถ้าตำรวจไม่เจอมึงหนีไปเลย
ไม่ต้องมาไงลงรับภาพรถจะแดดรถจะแดดรถจะแดด
อันกลับไม่ได้นะบ้านตำรวจตีอยู่
ใช่ใช่คนอุ้มไม่ต้องกลับ
มาอยู่
ไหวเปล่าตำรวจไหวเปล่า
ช่วยอยู่พี่ผมจะผมไม่เนี่ย
เซิร์ฟเคสที่มึงได้มามึงเออก่อนประมาณห้านาที
สูสีตอนนี้สูสี
ไม่นี่พี่เต๋ไล่ชน
เติมเราไปเติมเยอะพี่แจ็คกี้ดูให้หน่อย
มันอยู่เลเวลเยอะนะมันอยู่เลเวลเยอะนะมันเติมของเยอะนะมันเติมของเยอะจัดมันเติมของเยอะนะ
เติมอีกเนาะ
อาวันล่วงอาวันล่วงอาวันล่วง
มาเติมอีกเนาะ
ไอ้ไอ้จุกไอ้เหี้ยจุกเกมจัดเลยสัตว์
ไอ้จุกเล่นดีๆจุก
ใครใครว่า
ผมผมชนอาวันแล้ว
มันทำดีมันทำดีลุงมันทำดี
อยู่ในบ้าน
เอทากะ
อาวันล่วงอาวันล่วงพี่เต๋อาวันล่วง
ทากะทากะ
ให้เขาชุบเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้โอ้โดนยิง
กิโลไปนะกิโล
กูต้องการอาหารเพื่อนทากะกูอาหารหมดแล้วอ่ะ
อุ้มอยู่เหรอ
ใครไม่ได้อุ้มอยู่แถวขอบด้วยป่ะผมอยากได้กาแฟอ่ะ
เวทตอนนี้
เฮ้ยกูกูเจอเพื่อนมันบ้านซาเวท
จุดเลย
เอ้ย
เจอเพื่อนมันบ้านซาเวท
โชว์พี่โชว์พี่โชว์ให้พี่
หน่อยของกูสามนาทีของกูสามนาที
อยู่ไหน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 ไอชิโร่ไปช่วยพี่มาดีก่อนแป๊บนึงอยู่ไหนอยู่ไหนพูดมา
บ้านซาเวทบ้านซาเวท
พี่ลงมาทางบ้าน
ผมมีเคสพี่ผมมีเคสผมมีเคสผมรอให้ผมมีเคสผมรอให้
มาบ้าน
กูกูจุกอยู่ในบ้านเนี่ยกูจุก
อีมันนี่รอเฮีย
มันน่าชุบนะมันน่าชุบแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วตำรวจชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วตำรวจตำรวจชุบแล้วตำรวจตำรวจตำรวจต้องปล่อยตำรวจชุบแล้ว
เอาเหี้ยแก่เอาเหี้ยแก่ดิเอาเหี้ยแก่ดิ ควยอะไร
เอาอะไรกูอ่ะมึงเอาอะไรกูถามจริงเอาอะไรกู
ผมขึ้นเก้าเก้าสาธุอ่ะ มองไม่
เฮ้ยเหี้ยเกิด
โอเคกูทำอะไรไม่ได้ด้วย
อุ๊ย
เพื่อนมันมา
เฮ้ยใครชุบปะ
อุ้ยโดนสวนเหี้ย
เฮดหมอ พี่เอ๋อมานะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้ควักมีดมาเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ควักมีดมาเลยไอ้เหี้ยเสียของอย่างเยอะมาได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ได้ควักมีดมาเลยโคตรเสียดายเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยอย่างอ่ะ เหี้ยโคตรมันอ่ะเหี้ยชีวิตติดคุกแม่งโคตรมันอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยผู้หญิงคนเดียวแม่งไล่ชุบไอ้เหี้ยผมจะเอามีดไปแทงก็ไม่ได้ไอ้สัตว์โคตรเซ็งเลย เหี้ยเอ้ยเซ็งจัง ปิดไม่ลงคนมีแผล
หมอครับ เอ้ยไม่ใช่ทีซีครับ แกงไรเอ๋อ
หกหกหนึ่งครับ
ทีซีครับ
แก๊งไรเอ่ยครับดีซี
แกงไรเอ๋อครับ
ไดมอนด์เฮดครับ
โอ้ยควายโง่ไอ้เหี้ยขยะเออไปได้มึงอะไป
ไอ้เหี้ยมึงเอาฮาจริงน้องมึงเอาฮาจริงไอ้สัตว์
ต้องมีป่ะครับ
ไอ้ใครวะอยู่ตรงคุกกับกูอ่ะใช่พวกเราปะใช่พวกมึงปะเนี่ย น่าไม่ใช่เนาะ เหี้ยตรงคุกจากเดือดอ่ะไอ้สัตว์ตรงคุกอ่ะไอ้ตรงเรเบลอ่ะเออ
ผมไปสองอ่ะ
ก็เรเบลใช่ปะ
ก่อนตายอ่ะใช่
โอ้เหี้ยกูเอาอย่างเยอะอ่ะ กูไอ้กูไม่มีฉลามไอ้เหี้ยกูเอาฉลามควักฉลามมาปิดไม่ลงเว้ย
ใช่ไหมแล้วแล้วแม่งมาเต็มเลยอ่ะผมว่าลุงโดนแล้วผมก็เลยลงมาช่วย
ไม่มีเวลาคุกเล่นได้แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องเล่น ถ่วงเวลาให้ยูเป็ดได้เฉย
มันโง่จริงนะลุงมันหมดเลยนะตรงนั้นอ่ะ
หมดเดชสัตว์เหลือเหี้ยอะไรล่ะ เหี้ยก่อนเหลือสองตัวไอสัตว์ก่อนเหลือสองตัว ไอ้เหี้ยตะกี้เนี้ยถ้ากูถือสนับด้านขวานะแล้วกูถือมีดด้านซ้ายนะกูบอกเลยว่าหมดไอ้เหี้ยแต่มันถือสองมือไม่ได้เด็ประเด็นอะ
สองมือเดือด
ไอ้เหี้ยประเด็นมันถือไม่ได้เดแต่มันถือได้แม็กหมด ไอ้คนแหกมาอย่างวันเนี้ยไอ้เหี้ย
กินแม่งไรกระทืบผมตรงกระดาษเท
อันนี้ใครเกมวะ มิเชล
อันนี้น่าจะวาเลนครับวาเลน
อันนี้วาเลน
อันนี้ไคเซอร์ครับอินเซน
โอเค กูมีโทรศัพท์อ่ะมึงเอาโทรศัพท์ปะ
มีกี่เครื่องครับลุง
มีเครื่องเดียวแต่กูไม่
ครับ
ไม่มึงโทรหาคนแหกมาคนแหกมาปะวะ
ผมมีเบอร์อยู่ครับลุง
น่ากำลังเหินมาปะ
เอ้ยมันขับมาแต่งอ่ะไฟฟ้า
เรียกอะไร
เนี่ยคนแหกอยู่นู่นลุงมาแล้ว
โอเคโอเคอุ้ยอันนี้ใครอ่ะถือ dagger อ่ะ
ผมเองผมเองครับ
อุ้ย
ใครวะ
หาน
เอาไอ้หาน
ตำรวจประมาณหกคันมีอาวันคันนึง
สามแล้วพี่ดากา
พี่โชคที่ไหนครับ
พวกกูลังออกจากคุกพวกกูลังออกจากคุก
ปล่อยเลยปล่อยเลยเนิร์กพี่ไปไม่ทันยื้อเลยเนิร์กยื้อ
เจอคันนึงเทสลาในเมืองมาไล่ผม
ประมาณเจ็ดคัน
ขอช่วยหน่อยขอช่วยหน่อย
ใช่ใช่ใช่ดับเบิลเฮด ดับเบิลเฮดดับเบิลเฮด
เก่าหน้าทีซีเก่า
เออไปแล้วเออไปแล้ว
มาได้ครับ
เฮ้ยอย่านัวใจเย็นค่อยๆพูดทีละคนทีละคน
คันนึงเทสลาในเมืองมีใครมาช่วยไหม
บ๊อบ report แค่ทีเดียวพออย่า report เยอะ
ซ่อมประตูบ้านอยู่นะซ่อมอยู่นะซ่อมประตูบ้านอยู่
ลากเขาใช่ป่ะ
แต่ร้อยหนึ่งนะโดน
กลัวเราเข้าคุกอีกว่ะเชื่อกูปะ
เข้าได้บ้านบ้านเข้าได้บ้าน
เข้าตู้ปลาอีกอะ
เข้าได้แต่ซ่อมอยู่นะไม่ไม่มันรับหน่อยได้ไหมอุโมงค์ขนาด
เราไปดีของ
แล้วดูแล้วดูแล้วไม่มีใครตามแล้ว
ไม่
มีเงินป่ะมึงมีเงินป่ะเอามาให้กูพันหนึ่งดิเลขเอ่อหกหกแปดเก้า
โอ้โหแล้วผมอยู่นู่นว่ะ
มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
สู้ดิไหนอ่ะ เบิกย่างเบิกย่าง
เบิกแล้ว
ไอ้นะ
ใช่ใช่ใช่สิบกรัมอยู่โฮมโปรอยู่โฮมโปรไปเหมืองแล้ว
ตามผมเป็นสิบไปนะพี่อยู่เขาตาเวท
เอาให้ไหวโชคหน้าที่ตัวเองมีโชคโฟกัสโฟกัสไหวมึงไหวมึงไหวน้อง
นี่ไป
โฮมโปรโฮมโปรหน้าคุกแล้วหน้าคุกแล้วสิบกรัม
จะเข้าบ้านอีกป้าบอกนะตอนนี้ชิโร่อยู่ในบ้านอยู่
กระเป๋าสองสองแปดครับชุดละเท่าไหร่ครับพี่
สองหกก็ได้ครับสองหกก็ได้
พี่ครับเราสองสองแปดครับ
กูเล่นมากูชุบไปสามคนเองไอ้เหี้ยชุบอย่างน้อย
สองหกสอง
สองหกสองสองสองเป็นเท่าไหร่ครับ
อ่า
โอเค
ต้องไล่ใหม่ครับ
สองสาม
หก
เด็ดเคไอ้เหี้ยจบอะไรมาเนี่ยด็อกเตอร์ปะ
ตั้งแต่หนึ่งครับ
ปสองครับพี่เลขเกรดสี่ด้วย
เชี่ยไม่เจอคนเก่งแบบนี้เลยเนี่ย
ขบวนเสด็จของไทยประเทศอยู่หลังหลังโรงพยาบาลแล้ว
ล้อ
เฮ้ยตลอตามมานะพี่พี่ปิดประตู
ผมกินแล้วพี่มาดี
เข้ามาเลย
มันรอตัดล้อไปอยู่ตำรวจ
รถหมดรถหมดแต่ประเทศรถ
ลงได้นะลงได้นะตอนเนี้ย
บอส
เล่นไหน
ไปจัด
มันรถผม
อุ้มอยู่ใช่ป่ะ
เจอพวกมัน
บ้านบ้านเขาได้บ้านโดนมีมีใครอยู่องุ่นบ้างมีใครอยู่องุ่นบ้างโดนโดนเพื่อนมาไล่โดนเพื่อนมาไล่
บัง
เอ็มเจ็ดทำขับกลับมาที่ปีลงโพรวมอ่ะกลับมา
เฮ้ยเราวอกับตำรวจเราไหวเปล่าเราวอตำรวจเราไหวเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอเคตำรวจไล่ยิงแตกมัน
จัดเลย
โอเคสวยสวย
ผมอยู่พี่ตีผมอยู่
สามสิบ
ตอนดีจีละเพื่อนเราอยู่บ้านเยอะนะมา
พี่พี่บังจะเข้าบ้านนะ
บ้านได้นะ
เล่นบ้านได้เล่นบ้านได้
ห้านาทีเอออีกสิบห้านาทีเออเข้าบ้านได้ป่ะ
ได้ได้ได้เพื่อนบอกเข้าได้
เขาโอเคอยู่เขา
โยนยากเลยโยนยากเลยอยู่ตรงผับผับผับปืนบกห้า
เดี๋ยวกูลังเข้าเมืองไปช่วย
ตีในโรงพยาบาลได้ไงวะ
อะไรพี่น่าจะเข้าอ่ะ
รถตอนนี้ครึ่งหลอดโดนเทสลา
เฮ้ยช่วยบ๊อบหน่อยช่วยบ๊อบหน่อย
อยู่ปั๊มโพรวมแล้วอยู่ปั๊มโพรวมแล้วรถครึ่งหลอด
ไป
สวยสวนมาสักคันสองคัน
ไปไปไปกำลังไปช่วย
ที่ไหนครับพี่บ๊อบที่ไหนครับ
ปั๊มโพรวม
โจ๊กอยู่โจ๊กอยู่
ไหน
ปั๊มโพรวมบ้านพึงสภาแล้วบ้านพึงสภาแล้ว
ช่วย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 
บ๊อบไม้ถึงบ้าน
ช่วยเทสลาเดี๋ยวกูบัมให้
ไหนบ้าน
ตามหลังอยู่บ๊อบตามหลังอยู่ไปน้อง
ชิวพี่ชิวชิวชิวบ๊อบชิวชิวมึงชิวมึงไหวเพื่อนไปให้ถึงบ้านกันนะพอ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเห็นแล้วพอแล้วกูชนแล้วสกัดแล้วสกัดแล้วสกัดสอง
มันหลุดมันหลุดมาแค่สองคันนะพี่ฟังผมพี่เต๋มันหลุดมาแค่สองคัน
เอาเอาเอาได้เอาป่ะพี่เอา
ยิงแล้วยิงแล้วมาเอามาเอามาเด้มาเอาเด้
เพื่อนถอยมาสั่งเพื่อนถอยมาสั่งเพื่อนถอย
พี่ตีไปหา
เอาเอาเอาไปหาตี
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
พี่ตีพูดพี่ตี
พึงสภาบ้านพึงสภาล่าสุด
พาไปหาพี่ตีไปหาพี่ตีบ้านพฤษภาดิ
ตำรวจตำรวจอยู่บน บัมผมบัมผมบัม
ตำรวจอยู่นี่นะครับพี่บ้าน
บัมไม่พังเลยบัมไม่พังเลยเอาต่อเรื่อยๆเอาอีกเอาอีก
เข้าเมืองกันเราเข้าเมือง
จัดไม่โค้งไอ้เหี้ย
ชนแล้วชนแล้ว
เข้าได้เข้าบ้านได้ไหมเข้าบ้านได้ไหมเข้าบ้านได้ไหม
ได้ได้
เข้ามาได้แต่ในบ้านมีหนึ่งศพนะเข้ามาเลย
รีบออกศพศพในบ้านรีบออกสิ
กูกลับบ้านก่อน
นะมันตรงยาวนะ
ศพในบ้านรีบออก
บ้านบ้านโดนอยู่เนี่ยโดนอยู่เนี่ยข้างบ้านเนี่ยเอ้า
เดี๋ยวเราไปช่วยเซิร์ฟแล้วมึงถึงแล้ว
ช่วยหน่อยเพื่อนมาพวก
เข้ามาเลยเข้ามาเลยศพในบ้านกำลังจะออกแล้ว
แล้วไปไหนแล้วตำรวจมันไปไหนแล้ว
ไอ้พวกที่ไปไล่มัน
มันเรียกเพื่อนมันมาแล้ว
มาพี่กลับมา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 ไม่ต้องไปไล่มันแล้วนะมันล่อไปหาคุณใหญ่ไม่ต้องไปแล้ว
ใครไม่มีถุงศพบ่าไปไปเอาหน่อยนะ reset เอาหน่อยนะ
กูยิงเอาวันได้แล้ว
นะหลวดเยอะนะหลวดเยอะนะแถวบ้านหลวดเยอะนะเข้าได้นะรอปิดประตูอยู่เข้าได้รอปิดประตูอยู่
หน้าพุทธมา
พี่ยอดโดนไหมพี่ยอด
ของเราต้องเป็นสีดำหมดแล้วดิพี่ของเราต้องเป็นสีดำหมดแล้ว
อยู่รถละรถอะไรพี่ยอดตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮียชนไม่ได้นี่หว่าลืมชนไม่ได้
ต้องรถดำหมดแล้วของเราอ่ะรถดำ
ไปอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
โฟกัสบ้านหน่อยนะโฟกัสบ้านหน่อยนะพี่เซิร์ฟจะเอ๋อนะ
มามากลับบ้านมาก่อนโฟกัสบ้านก่อน
ไหวไหวเพื่อนเราไหวจัดเพื่อนเราไหวจัดไหวชิวไหวชิว
แบ็คลิสแบ็คลิสว่ะ
ขอขอทีมขึ้นมาอยู่บนหลังคาสองคนดิพี่
ได้เดี๋ยวขึ้นไปให้มัน
หลังคาไปเล่นหลังคาหน่อยคนมีปืนอ่ะคนมีปืน
มีมีกล่องแล้วนะมีกล่องแล้วบ้านเราอ่ะ
เข้าได้ตอนนี้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เลยบ้านออกหมดแล้วใครอยากมา reset รถรีบมารีบออก
น้อง
แปดสี่แปดกำลังไปค่ายทหารนะสี่แปด
สุดท้ายแล้วคือตีหนึ่งยี่สิบ
เอาไปเอาของไปแค่สิบนาทีไอ้สัตว์แป๊บเดียว
เยอะนะเว้ยระวังนะเว้ย
เฮ้ยเนี่ยพวกมึงอยู่เนี่ยพวกมึงอยู่เนี่ยมึงอย่ายืนเฉยๆมึงมึงออกไปก่อนมึงออกไปเลยมึงออกเฮ้ยตรงเนี้ยมึงซ่อมรถเสร็จแล้วมึงออกไปตรงไหนก็ได้มึงไปดักตรงไหนก็ได้เว้ยมึงไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ตรงเดียวมึงไปอยู่ตรงถนนหรือว่าตรงปั๊มก็ได้ ไม่ได้อยู่แต่หน้าบ้านเว้ย มึงจะลอยเพื่อนมาหามันไม่ได้หรอกเออมึงไปดักแถวไหนก็ได้ใกล้ๆไฮวงไฮเวย์อย่างเงี้ยอยู่บ้านไม่ได้ช่วยอะไร
เห็นไปบีเอ็มไม่รู้ไม่รู้ว่าเราจะ
ใช่กลับมาแบบมึงถ้ากลับคือกูให้มึงออกไปอ่ะเวลากูเรียกกลับบ้านมึงก็ต้องมาไวเหมือนกันไม่ใช่มึงไปแล้วมึงไปไกลเลย
แล้วนะแตกสองละ
อยู่ไหน
แถวเขาไอ้ทางอุโมงค์ไปทางบ้านหัวใจครับ
โอ้ยสัตว์
โอ้โหเหี้ยอย่างไกลเลยสัตว์
บ้านหัวใจ เนี่ยกูอยู่แถวบ้านกันนะน้อง
ผมเจอกรุ๊ปใหญ่เลยเฮียบึ้มบึ้มเลย
เออไปมึงถ่วงไปมึงถ่วงไปมึงถ่วงเวลาไป
มึงไหวแล้วถ่วงเวลาไป
เอาให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็ใส่ต่อ
ผมถ่วงฮะ
พี่พี่เคสเมืองบนอ่ะตำรวจกำลังไป
ไอ้แบ็คแบบ
ผมบังให้แล้วพี่ผมบังให้แล้ว
ของเดียวเลยเนาะ
ผมมา
บนเขามันก็อยู่บนเขาแล้วไงมันเลยเจอเบิ้มเลย
เขาโอเคกันนะ
มันจะไล่เคสที่ไกลบ้านเราสุดอ่ะ
ใช่ใช่
ฟังไว้ไว้จำไว้มันจะไล่เคสอย่างนั้น
มีเทล่ามันอยู่แถวๆข้างหลังพี่นะน่าจะไล่
โอเคกัน
ไล่อยู่คำหนึ่งนะชิวอยู่
ไหนพี่บ๊อบพี่
ไหนก็อะไร
จะเอาอะไรบอกนะ
ไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไม่ไหวเดี๋ยวเรียกแค่แค่บอกสุดล่าสุดเฉยๆไม่ไหวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวเจ็ด
ที่กำลังโดดซิก้าอยู่ไปอยู่
เจ็ดอยู่ไหน
ตั้งใจนะอย่าประมาทนะตั้งใจตั้งใจ
จีเขาดีจีตัวรุด
ตรงไหนตรงไหน
หลุดไม่ต้องเอา
เฮ้ยเขาเขาดีจีเขาดีจีตัวหลุดตัวนึง
เอาได้ไม่ทำเงาได้มันอยู่ใกล้
บ้านบ้านบ้านไอเนี่ยบ้านเฮ้ยไอไอโพเล็ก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 
โพเล็กพฤษภา
เข้าบ้านนะพี่แป๊บ
บ้านดีจีหลังบ้านดีจีหลังบ้านดีจี
มาแล้วหลังบ้านดีจี
หลังบ้านดีจีกำลังขึ้นไปบนในนี่เล่าบนเอากินะ อยู่อยู่ล่างเขาล่างเขา
บ้านบ้านเขาได้บ้านเขาได้
ลงลงบ้านเออเนี่ยหลังบ้านดีจีขึ้น ขึ้น
เจอพวกมันตรงโพไม้นะ
ไม่โดนอะไรไม่โดนอะไร
โดนอะไร
ขาวลูกเขาบ้านดีจีลูกเขาบ้านดีจีคันขาว
หลักโดนอ่ะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วแถวบ้านโคอี แตกแตกหน้าบ้านดีจีหน้าบ้านดีจีสวย
กำลังจะไปทางซิก
เนี่ยลงมาได้ปะ
ลงไปเนี่ยตรงซิกซิกเลยมา
เข้ามาเข้ามาในลงรถเลยนะ
ไอ้ไอ้เพื่อนยิงเอาพี่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
พี่ผักลอดอุโมงค์ค่ายทหารแล้วพี่ผักปิดล้อปิดล้อ
เฮ้ยใครไปเปลี่ยนสีรถไปไปเปลี่ยนสีรถเป็นสีดำไปเร็ว
ครับผมต้องต้องตรงมาเลย
ลงได้ไหมลงได้ไหม
ลงอะไรลงได้
สับไปสับไป
ไม่มีตำรวจได้ไม่มีตำรวจได้มีแต่พวกมัน
นะตรงเขาดีจีอ่ะตำรวจมาหนึ่งคัน
รีบห่อนะรีบห่อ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 เอาตำรวจไว้
ยิงยิงตำรวจนะ
ยิงตำรวจฮอฮอฮอซี่ฮอซี่ฮอ
เนี่ยทาง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงได้ไหมลงได้ไหม
กินอาการตำรวจข้างใน
รอคันขาว
กำลังมาช่วยกำลังช่วยชีกำลัง
ยิงแล้วยิงหมดแล้วลงแล้วลงแล้วยิงหมดแล้วไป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 
ไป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 สวยสวยสวยทำดี
จอดซ่อมเดี๋ยวกูจอดซ่อมมึงโค้งนะ
หนึ่งเทล่าใครอ่ะ
เว้ยมึงลงงั้นระวัง
พี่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 กูจอดซ่อมนะกูจะจอดซ่อมนะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงหน้าทางเข้าค่ายทหารนะเนิร์ฟ
ยางแตกยางนึงนะพี่ที่เอาศพมามารอมารอเปลี่ยนที่บ้านหน่อยมารอ
เออเนี่ยตามมามึงจะกลัวอะไรล่ะเนี่ย
ผมบอกเฉยๆว่ายางแตก
เออไม่มีเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยนิ้วพูดจังไหนสัตว์มึงดูดิว่ามีตำรวจหรือเปล่า
ขับตาม
โอเคพี่รอนะพี่
เปลี่ยนปะน่ะ
เปลี่ยนแล้ว
ยังได้
เปลี่ยนได้ผักเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยใช่ป่ะ
ตัวบน
โดนเหรอ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยใครก็ได้เอาเอารถกูมาหน่อยดิกูเด้งออกคุกมาเห็นรถกูป่ะอยู่แถวบ้านอ่ะดูให้หน่อยฮัลโหล
ถือเปอยู่ไอ้ผักถือเปอยู่
ฮัลโหลรถกูอยู่หน้าบ้านดูให้หน่อยดิกูหลุดมาเด้งหน้าคุก
อยู่ลงอยู่
ลุงลุงแคส
ไม่ไม่ได้แคสรถมันในนี่
มาหน้าคุกลุงเด้งมาหน้าคุกฟังดิ
กูเด้งหน้าคุกและรถมันอยู่หน้าแถวบ้านกูขับอยู่แล้วมันไปไหนไม่รู้
ยิงเฝ้าอยู่ลุง
นึงไม่เจอไม่เจอ
เข้ามาในบ้านแล้วครับลุงเขาเข้ามาในบ้านแล้ว
โอเค
โอเค
เอาเลยพี่พาเลย
ฮัลโหลพี่ผมกลับมาแล้วพี่
เมื่อกี้เหมือน
พาพาส่งเอาเอาเทล่าหน้าหน้าบ้านหน่อยพี่
ไม่เห็นพวกพวกมันเลยว่ะใช่ปะวะอ๋อไม่ใช่
หน้าบ้าน
เฮ้ยคนหมาไอ้สัตว์แต่เขาดำเนี่ยแต่เขาดำเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยคนหมาไอ้สัตว์แต่เขาดำเอาดิ
ชนแล้วชนแล้ว
ยิงมันลงมาเอาไอ้สัตว์เอ้ยไปฝั่งนู้นอีก
กำลังไปพี่ติพี่กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป
โอ้ยเอ้ย
เปิดกี่โมงแล้วพี่
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ยี่สิบยี่สิบบ๊อบประมาณยี่สิบ อุ้มไปอย่าให้ใครเกมอุ้มไปเรื่อยๆบ้านว่างนะบ้านเล่นได้นะมาเล่นแถวบ้านสักคนหนึ่งยังได้นะตอนเนี้ย
มีศพหนึ่งครับลุงอยู่ในบ้าน
ใครได้ให้คนออกไปสิมาร์ติน
กำลังกำลังห่อครับกำลังห่อเปลี่ยนเป็นห่อ
เจอย่ามันสองคันนะ
น่าจะเหลือห้านาทีตอนนี้โดนฮอแท็กแล้วนะร่อนโดนฮอแท็กแล้ว
โดนเมืองบนพี่โดนเมืองบนย่ามันสองคัน
ไอ้ย่ามันสองคันเหรอเมืองบนเมืองบนน้องเมืองบน
ส่วนมันจาก
ที่บ้านผมอุ้มได้นะ
เบ้ไปเบ้นำนำนำ
รถกูอยู่ไหนอะ รถกูอยู่ไหนอะ ไหนเพื่อนบอกว่าขับเข้ามาอยู่ไหนวะรถกูอะ
ร่อนก็เหลือห้านาทีนะเคสร่อนอ่ะอยู่ตรงแถว
ญาติมันอยู่ปั๊มบ้าน
ในสามคันอยู่ผมญาติมันสามคัน
อยู่ไหนนะบ๊อบ
ญาติญาติอยู่บ้านดีจีพี่
สามคันอยู่ไง
โอเคโอเค
ตำรวจกำลังขึ้นไปเมืองบนนะ
อยู่ไหน
สีขาว
ชิโร่อยู่ไหน
โพไม้ครับโพไม้
ชิโร่อยู่โพไม้จะถึงบ้านซิกซิกหรือยัง
มันเหมือนไม่ตามนะพี่ผม
โอเคเดี๋ยวกูกำลังไปช่วยชิโร่ก่อน
สามคันครับสามคันอยู่ผม
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วแต่ไม่รู้จะถึงจะถึงหรือเปล่า
กำลังจะถึงสตรอเบอรี่
ถึงสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยพี่อยู่สตรอเบอรี่เนี่ย
กำลัง
สตรอเบอรี่
ตอนนี้พี่ตีอยู่
โอเคโอเค
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังหมดเลยข้างหลังหมดเลยข้างหลังหมดเลย
เอาเร็วชนแล้วชนแล้วหนึ่ง
พี่โดน
บ้านนะพี่เป๊ป
ชนโยชนโยชนโย
กำลังไปกำลังไป
มันมันเป็นมันเป็นดอทอะดอทอะดอทดำอะดอทดำดอทดำ
เอาดิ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 
เย็นไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
ถนนดินมันลงถนนดินซ้ายมือ
พี่หาน
ถนนดินซ้ายมือนี่หรอ
ใช่ใช่ใช่
มันมีเทสลาด้วยอะไรด้วย
เทสลาขาวพี่
ก็เป็นกำลังชิโร่
ถึงอุโมงค์
อันนี้พี่ตีขายอยู่อ่ะพี่เป็นทางพี่ตีเลย
อยู่ไหนวะ
พี่ตี
ให้ในเมืองแล้วมาช่วยหน่อย
บ้านไปเลย
ร่อนอยู่ไหนร่อนอยู่ไหน
พอพอ
ร้านหรูร้านหรูร้านหรู
ร่อนกลับมาบ้านร่อนกลับมาบ้านได้เปล่า
ได้อยู่ใกล้ได้อยู่ใกล้
คนอื่นกลับบ้านคนอื่นกลับบ้าน
พฤษภาต้องมาโคพฤษภาร่อนถึงจะออกไปได้
ร่อนเดี๋ยวไปขอพฤษภา
ไปไปครบพฤษภาไปไป
ไปได้ไปได้แต่ต้องมาเร็วหน่อยนะมันติดตัว
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
สวยครับสวยเก่งมากพี่ทุกคนเก่งมากเก่งมาก
ไปหน่อย
ไปไปไปช่วยเพื่อนต่อใจเย็นเงียบๆไป
มาช่วยร่อนไม่ถึงห้านาทีร่อนไม่ถึงห้านาที
ไปช่วยร่อนไปช่วยร่อน
เอ๋อีกหนึ่งใช่ปะเอ๋อีกหนึ่งใช่ปะ
ไป
เล็กช่วยอยู่ช่วยอยู่
ด่วนนะมันติดตูดจัด
ตอนนี้เพื่อนอยู่หลังผับหลังผับกำลังไปทาง ทางบ้านพา
กูก็ติดแล้วเข้าเมืองนะ
บ้านพฤษภาแล้ว
ไปบ้านพฤษภาเลยใครอยู่ในบ้านเลี้ยวไปบ้าน
มาผมอยู่ผมอยู่
ใครใครขับเทสลา
พฤษภาถึงแล้วมาตัดล้อตำรวจให้หน่อยเยอะมากมาตัดให้หน่อย
พี่
ไม่เข็ดเลยนะ
พี่ติดเอ้พี่เป๊ปพี่เป๊ป
ไม่ต้องกลัวโดนจับไม่ต้องกลัวโดนจับขอเออพอไม่ต้องกลัวโดนจับ
พี่ออนขับพี่ออนขับเลยพี่ออนขับเลย
ชนตำรวจชนตำรวจชนตำรวจ
ใจเย็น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 
ตำรวจได้ยังไง
ตามมาตามนะเทสลาสีขาวตาม
เทคสองเทคสองตำรวจชนผมเทคสองเทคสองตำรวจชนตำรวจชน
ที่ไหนที่ไหน
ขวาว่าเย็นๆนะ
เทสลาสีขาวนะบ้านบ้านบ้านพฤษภา
เทล่าขาวมาเทล่าขาวมาหน้าบ้าน
เคสอื่นเดี๋ยวเพิ่งเข้าบ้านนะ
ถอยไปอย่ายิงตำรวจอย่ายิงตำรวจ
เลยมาเต็มเลยบ้านพฤษภาพื้นบ้านพฤษภาเต็มเลย
บ้านพฤษภาแก๊งมันเยอะนะพี่พี่ตี
ไม่ใช่รอดในสัตว์เออเออมา
มามาสิมาสิมามามาเราเล่นได้เราเล่นได้
มา
ตำรวจมีตำรวจมีตำรวจ
บ้านพฤษภาแก๊งมันเยอะแก๊งมันเยอะ
ห้ามยิงตำรวจตอนเทสสองนะมันจับเลยนะ
ห้ามยิงนะห้ามยิงนะ
แล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเทสลาสีขาวด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเทสลาสีขาวด้วยเนี่ย
ไปไปไปช่วยช่วย
ใจเย็นช่วยผมก่อนพี่
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนนี้
เงียบก่อนเงียบก่อนเราอยู่ไหน
กำลังไปบ้านจะถึงบ้านแล้วไปบ้าน
จะถึงบ้านแล้วพี่จะถึงบ้านแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
ผมผมผมมารับอยู่ผมรับอยู่
ในบ้านเลยอยู่พี่ในบ้านเลยที่อยู่
ดักเอาอยากไปอยากไปอยาก
เอาผมผมบล็อกอยู่ผมบล็อกอยู่ยาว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 
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยบ้านเราน้อยแล้วต้องเข้าต้องเข้า
ไม่ได้อุ้มอ่ะรวมบ้าน
เล่นเขาหน้าบ้านไหมผมเล่นเขาหน้าบ้าน
ตามหลังเยอะไปเซิร์ฟพี่พวกเราเยอะพี่
เราน้อยนะต้องรีบต้องรีบออกนะไม่รอด
เข้าลงรถลงรถเมลอน
เซิร์ฟพี่พี่เซิร์ฟบ้านเราเยอะพี่พวกเราตามไปเยอะพี่
เมลอนเข้าไปไหนเมลอนเข้ายาว
เยอะ
เมลอน
ไม่รวมไม่รวม
หน้าบ้านกำลังเข้าพี่เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่ลง
เฮ้ยหลบให้รอนเข้าดิ
แล้ว
สวย
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
สวยรอนสวย
ยื้อยื้อไว้ยื้อไว้หน้าบ้าน
สวยสวยสวย
สวยสวย
เฮ้ยมาเอาบ้านพฤษภาดิมาเอาบ้านพฤษภาดิการถนนพฤษภามาดิ
อยู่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 
ไปไป
ตามเลยพฤษภาพฤษภา
ยังไม่เอ๋อผมยังไม่เอ๋อผมยังไม่เอ๋อใจเย็นๆ
ผมว่าจะไม่เอ๋อนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออแล้วเออแล้วเออแล้วผมเออแล้วพี่
สวยสวยเหี้ยพวกขยะไอ้สัตว์ไอ้ตัว
เปิดเปิดเปิด
แจกไอ้เหี้ยสวยสวย
เออเป็นแล้วข่าวหน้าบ้าน
ใหญ่ไปนี้ตอนเนี้ยหารอเลย
บนบ้านหน่อยฮอลง
ยับเลยยับเลย
ไป
โง่ไอ้เหี้ย
โง่จริงไอ้เหี้ย
เอาเอ้ยไอ้เหี้ยเวลาคุกอีกโอ้โหห่อไว้ซะด้วย
มึงก็รีบไป
กับลุงแต่มันไม่เสียเสียหรือเปล่าเดี๋ยวไปเอาห่อ มันเออเต็มเลย
ไปต่อกันดีกว่าสวยทำดีทำดีต่อต่อต่อยังไม่จบ อย่าอย่าไอ้นี่ต่อไฟต้องมาต่อเรื่อยๆร้อยห้าสิบไปด้วยหาต่อ
ต่อหาต่อ
เออเนี่ยหา
เข้าไปให้เพื่อนรอด
อุ้มอยู่ผมอุ้มอยู่เออประมาณตีสองผมอุ้มอยู่
ระวังไอ้ไอ้แครอทอยู่ด้านล่างถนนนะร่อนไอ้แครอท
ห่อไปห่อดิห่อดิ
ใช่ไหมพี่ของพี่ชาลีป่ะใช่ป่ะ
ไม่มึงไม่ห่ออ่ะมึงไม่ห่ออ่ะ
ผมไม่มีผมไม่ถุงก็
ไปเอาไปเอา
ไปมึงมึงมึงอุ้มเสร็จเลย
เออมึงก็ไปเอาสิสัตว์
เดี๋ยวอุ้มเองเดี๋ยวอุ้มเอง
ไปเอาห่อไปเอาห่อไปเอาห่อใครไม่มีห่อไปเอาห่อ
เอาห่อกลับกลับกลับไปเอาห่อที่บ้านดิ
ไอ้เหี้ยสกอร์เท่าแมนยูแล้วไอ้เหี้ยเร็ว
เฮ้ยเอางี้เอางี้พวกเรากลับไปเอาห่อที่บ้านเยอะกลับบ้านมาดิพี่กลับบ้านมา
ๆกลับบ้านไปเอาห่อ
ตรงสะพาน
ไหนหลุดไหนหลุดไหน
เว้ยตำรวจวน
มันใช่รถมันเหรอพี่
ตรงตรงโค้งบ้านเราพี่ตีพี่ใกล้ๆหลังสะพานพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นนะบอกว่า
เอาไปไปไปช่างมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่กลับบ้าน
ไปไปไป
ช่างมันช่างมัน
ไม่เป็นไรไปเริ่มใหม่
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ไปแถวบ้านพฤษภานะมันอยู่นะมันอยู่
พี่ชาลีพี่มันยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะพี่ยังไม่เอ๋อเลยอ่ะพี่
เคสใหม่ที่พี่เอามาให้ตอนแรกเลยร่อนที่พี่บอกก็คือมันเพิ่งได้มาเคสไอบอลน่ะ
ก็ไปห่อไม่ใช่สามสี่นาทีดิพี่
ไอรอนรอนเล่นแถวบ้านเล่นแถวบ้านไอบอลน่ะเล่นแถวบ้านไปเน้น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 สุดๆเอาชัวร์เพราะไอ้ศพศพไอบอลมีคนตามมาเยอะมึงไม่ต้องกลัวอยู่แล้วมันตามมาเยอะ
ใหม่นะเมลอนพี่เคสใหม่พี่เล่นในเมืองให้พี่เหลือตีสองนะ
ฮอไปบินหาหน่อยฮอ
หาหาพวกมันใช่ไหมลุง
ใช่หาพวกมัน
เห็นน้องบอกอยู่บ้านหน้าบ้านพา
ไปเยี่ยวแป๊บ
นึงเหรอเยี่ยว
เงินแดงกับห่อครับสามหนึ่งศูนย์ครับ